สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาบอกวิธีเฮ็ดบั้งไฟถอดโบกนะครับ พอดีมีผู้ติดตามขอสูตรเข้ามาครับ ขอสูตรเฮ็ดเข้ามาครับ ก็อุปกรณ์คร่าวๆ ก็สิมีกรรไกรครับผม หนังยาง แล้วก็กาวฮ้อนครับ ตัวนี้เป็นท่อแบบครับผม ท่อแบบมัน แล้วก็จะมีแบบว่า หนังกาว เทปหนังกาว แล้วก็มีกระดาษนะครับ สำหรับเฮ็ดบั้งมัน แล้วก็มีกาบกล้วยครับ แล้วก็อิหยังอีกเนี่ย เป็นแล้ว ครับผม แล้วก็มีมือครับผม เดี๋ยวไปทดลองขี้เกียจกันนะครับผม ขี้เกียจมันต้องได้ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้บ่มีการตัดต่อนะครับ เฮ็ดยาวไปเลยครับผม ตัดต่อบ่เป็นนะ บอกง่ายๆ โอ้ย คือบ่ติดล่ะ
แดงกว่านี้ โอ้ มันแดงนี่ โอ้ย มันลุกอยู่ มันแดงจริงๆ มาอย่างนี้
ตัวขี้เกียจบ่ติดบัดนี้
เอาดีๆ เอาดูเอา
เอายาสูบอ่ะ โอ้ย เสียงอะไร
อาจจะบ่ดับเนาะ
เกียร์ปลอมบ่นอนนี่ นี่แหละครับ ขี้เกียจ มือให้มันได้ปึ้ม นี่แหละ ประมาณนี้แหละครับ อ่ะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยครับ บาดนี้
เกือบลบบ่ทันว่ะ
<laughs> เริ่มแรกจังได๋ครับ อ่ะ นี่ครับผม เบิ่งตามเลยครับ ชะ ชะ <laughs> เฮ้ย บั้งไฟตกเอา เออ ไว้หั่นก่อน ใส่กาวฮ้อนติด
มึงว่าสิใหญ่บ่ตัว มึงเจ็บตัวใหญ่บ่วะ เออ เจ็บหน้า กูบ่เดือดเลย มันใหญ่บ่วะ มันใหญ่บ่
ใหญ่ โอ้ โอ้ โอ้ย ตาย
เป็นหัวเลย หัวมีตะขาหลังเนี่ย กินเงียวเลย
ตัวกบอันนี้กบหน้าแท้
ฮะ
กบหน้าแท้
อ๋อ อันนี้สูตรนี่ต้องใส่แข้วกัดแม่นบ่ครับนี่
แม่น แม่น
โอ้ ปิดหัวมันไว้ ใส่แข้วกัดนะครับ สูตรนี้ครับผม
ตำเลยว่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ กรอกมือครับผม มือใส่ครับ ใส่ ตำนี่ ตำแฮงบ่
บ่ บ่ บ่
เอาแบบพออันนี้เนาะ เดี๋ยวมันสิได้รีดอีกเทื่อนึง
รอด 400
บั้งไฟที่แบบว่าเฮ็ดจังซี่นี่ เวลานี่ก็จะได้อยู่ราวๆ หว่าง 100 กว่าๆ นะครับ ถ้าได้ 150 60 นี่ถือว่ากำลังดีครับ กำลังสวย ราคาเล่นกันก็สิอยู่หว่าง 100 110 120 ครับผม ถ้าผู้เก่งๆ แน่ก็ 130 140 เพราะว่ามันจะขึ้นบ่ได้ไกลปานใดครับผม มันบ่ได้อัดแม่แรง เป็นบั้งไฟกาบกล้วยถอดโบก แต่ 160 170 นี่ถือว่าหลายแล้วครับ
ใส่ซื่อๆ ไม่มี ใส่ซื่อๆ ไปอยู่
นอนหลับยังสิ
กูลงมาถ่าคนเหมือนกันเลย แต่ความรู้สึกมันจะไป
เสียงธรรมชาติเลย บ่มีการตัดตรงตัดต่อครับผม อันนี้ครับผม
ไปเอาไป เดี๋ยวเอาไปย่าง
ไปบ่ได้รถใส่จะขึ้นแล้วเหรอ
เต็มแล้วครับผม เต็มแล้วเฮ็ดจังไดครับ
ตัวมันสิรับตัว
ใส่ครับผม ใส่หนังไก่ครับผม ติดครับผม ติดเข้าไป คนครับ บ่ต้องสั่น บ่ต้องสั่น มือเฮ็ด
บ่ มันบ่ได้เป๊ก
ช่างบ่ต้องสั่นครับ ช่าง
บ่ได้เป๊กเหล้าครับ
อ๋อ ช่างบ่ได้เป๊กเหล้า โอ้โห ว่าแล้วมีหน้าล่ะ ครับ ติดครับผม นะครับ
เรียบร้อย
เฮ็ดจั่งใดต่อครับ เฮ็ดฮูมันแม่นบ่อันนี้น้อยโพดบ่เหล็ก
พอดีครับผม
ฮะน้อยโพดมั้ง เฮ็ดจั่งใดมีเหล็กอื่นบ่
บ่มี ตัวนี้ละ
บ่มีก็เหล็กนี่ก็ได้ครับผมอันนี้คือเฮ็ดฮูมันครับผมเจาะฮูต้องเจาะให้ตรง
ตัวท่าบ่ ตัวท่าบ่
ซื้อได้เลย
ซื้อตั้งเดียวซื้อตั้งไหน
แจ็คไม่เองหรอแจ็คไม่ได้บ่
ฮะ
แจ็คไม่ตัวมันที่ซื้อแจ็คเสื้อน่ะ
ได้ซื้อ
เจาะเข้าไปก็เลยเครื่องบั้งไป
เครื่องแดงก็มี
พอประมาณ นิดนึงครับ
การก็ได้
อันนี้ครับฮูมันครับผมฮูที่จะ
ได้
แหย่จะนวลหรือว่าใส่ต่อจุดก็ได้ครับผม
ใช่ทาน
บัดยามจะจุดจึงดึงออกนะครับบ่ได้ดึงออกไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวฮูมันจะตีบ ยามสิเอาขึ้นฐานจุดจึงดึงออก ขั้นตอนต่อไปก็เอา
หันเหล็กพี่
กาบกล้วยมาห่อ
หันเหล็ก
กาบกล้วยมาห่อเป็นลำตัวมันครับผม
เรียนเรียนเลย
ไปกาบกล้วย
เรียนมีอาจารย์มาเรียนหมด เรียนอาจารย์หมด
ยางในรถนะครับใส่ยางในรถเคี่ยน ยางในรถเคี่ยนแน่นๆครับผมเพื่อจะเฮ็ดให้บั้งไฟมันแกนครับ
ไปหาเห็ดด้วยเนี่ย หาเห็ด เขาก็เอาอีปัวอะไรก็หาอีปัวไม่เอาเนี่ย ก็เอามาคนละโลสองโลไม่ใส่ก็ว่าใส่ กูหาเห็ดปวกกูหาเห็ดดีๆเลย กูหาเห็ดดีๆกูหาเห็ดปวกเนี่ย
ตรงนั้นหาตุนเป็นบ่ถือคุก
ฮะ
ไม่ตรงนั้นหาตุนถือคุก
กูพูดบ่
เออน่าจะจับ หาตุนไปห่วง หาตุนยังเนี่ย
บ่
หาตุนเออ เดินหาตุน แล้วมั่งหาเห็ดไปเห็น
ไปเจ้าเลย ไปบ่
เนี่ย มันจะอยู่มาสอนที่กรุงเทพฯ เหรอ
กรุงเทพบ่ บ่อยู่กรุงเทพ กูข้างใน กูอยู่ข้างใน
ผมน่าจะจำเนี่ย
เออกูอยู่ข้างใน
ใส่หนังไก่ติด
ออกมามัน กูอยู่ข้างในอยู่ก่อน
เคี่ยนเหมือนว่าหอดปลาแล้วก็ใส่ก็เอาหนังไก่ติดไว้ก่อนครับ
ไปอันไปเขาซบก่อน
กูก็มึงมาก่อน กำออกมาเดี๋ยว
ไม่จะมาแบบ
ฮะ ไม่ลงเลย
ปิดไว้แล้วปิดไว้แล้วแล้วก็ขั้นตอนต่อไป ว่าจังไดครับ
ฮีดครับ
เฮียด เลียดนะครับเลียดเลียด
เอาเดี๋ยว
เอาวิทยุออกก่อน
เอาไปตายหางกูมา
ครับผมเลียดเพื่อจะให้มันแน่นนะครับให้มันแกน
ได้อยู่เฮ็ด
ใส่กำลังหลายนิดหน่อยอันนี้โอ้แตกซ้ำมานี่คน
เฮ็ดปวกบ่เฮ็ดปวกบ่
ฮะ
ลายบ่
ประมาณ โลกว่า
อ๋อเทียบขี่ไปคือเดี๋ยวนี้
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
ฮู้จักหม่องอยู่บ่เนี่ย
บ่ฮู้แล้ว
ขี่ไปหาอยู่นี่
มันแตก
ซุ่มบ่ไปซื่อ
โอ้แน่นอน
เลียดครับเลียด
แต่ว่าฮู้จักหม่องที่ขี่เอาเนี่ย
ใส่กำลังหลายจักหน่อยอันนี้
แน่นอนสิเป็นโลนึกว่าฮู้จักหม่องที่ขี่เอาเด้ แน่นอนเป็นโล
ไอ้กูคิดว่ามันคนสิบ่เข้าไปกูเลยเข้าไป
กูบอกมันเคยออกบ่เนี่ย
บ่ มันเคยว่าเขาไปรอเพิ่นแล้วบ่ผู้เฒ่า เห็นห้อยเกียร์
ลูกมาลูกมาอะไรอยู่บ่
เห็นห้อยเกียร์
เข้าไปที่พี่สายเป็นคนประกาศไปว่า
อันนี้ ไปเอาหมองคิดว่าเขาจะบ่เข้าไปนะหมองมัน
ปกติก็จะเฮ็ดใจเย็นกว่านี้อยู่ครับอันนี้ เด็กเวลาเนี่ยจักหน่อยถ่ายคลิปนี่พอดีมีคนขอสูตรเฮ็ดวิธีเฮ็ดมานะครับ
<laughs>
เออ ซ้อมเสียงพิณถาดได้เด้อพี่น้อง ขณะต่อยางนะครับผมต่อยางสองเส้นนะครับต่อยาง เชอะเชอะเชอะ ยาวไปยาวไป ต่อยางนะครับใส่ทีละสองเส้นนะครับใส่ทีละสองเส้นต่อ
เป็นลายสองสองเป็นพ่อ เออ ลง เออ ดูกู้
ก็ขึ้นบ่ขึ้นก็อีกเรื่องนึงนะครับอันนี้คือวิธีเฮ็ดนะครับผม ห่วยพิณคือเศร้าบัดนี้
อ้าวจะเป็นตัวเตย
ยังสิ ฮะ
ไม่หมอ
<laughs>
ตัวที่สุด
เป็นสูตรดิ
เรียนสูตรตัวป่ะครับ
เกิดหรือเปล่า
แก้วหรือเปล่า
อ่ะ ต่อยางแล้วแล้วนะครับ ต่อยางแล้วแล้วก็มาแกะตัวที่เอายางในรถเนี่ยที่ฮัดไว้นะครับแกะออกครับ
อย่ามันกูขี่รถกลับมาเฉยๆแต่กูบ่แวะเบิ่งก็บ่ได้มา
มันโผล่แล้วบ่
กูว่ามันเห็ดปวกตาบไว้ที่ไหนเห็นดอกเดียวดอกอ้วนๆสั้นๆ
ครับ
มันบ่ทันโผล่นี่
ดอกก็ยังเห็ดปวกตาบนี่เว้ย
ใส่ยางเคี่ยนนะครับผม
มันทันโผล่
บ่เห็นแต่มันเป็นห้อยแตกเห็นไหมเธอ
ตัวเคลียร์ อ๋อ
เคี่ยนนี่เคี่ยนตั้งแต่ก้นขึ้นไปนะครับ
ก็เลยเอาเสียมเคลียร์เบิ่ง
แม่นเลย เป็นงูเลยบ่
เห็นดอกเดียวใช่ไหม ก็เลยค่อยๆเคลียร์เบิ่งเคลียร์มาเอามาพอไปเรื่อยพอไปเรื่อยเลยหัว เอาทางตัวละสวนนี่วะ สวนเดียวได้สองหมู่ แต่หมู่สองบ่หลายดอกแต่หังใหญ่
สมูสิบบ่
ดอกใหญ่ ฮะ
หมู่สองสมูสิบบ่
บ่ซ้ำกันปานดอกนะ
นะครับหลังจากมัดยางแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเฮ็ดจังไดครับ
หีดครับ
เหีดเหีดอีกเทื่อนึงนะครับผมเหีดอีกเทื่อนึง
เอาเฮ็ดครับ อ้าวมื้อนี้ต้องใช้สิบ่ล่ำดาบปานใดหรอกครับเพราะว่าบ่มีเหล้า เมื่อใดกินเหล้าไฟล่ำดาบดี
<laughs>
รีดให้ยางมันเสมอกัน
มีหน้าล่ะอัน
บอกแน่บอกแน่
ฮะ
รีดให้ยางมันเสมอกัน
อ๋อรีดให้ยางมันเสมอ
ยังประมาณเสมอเสียเดียวเลยครับ
คือบ่เว้าเองโลด คนเฮ็ด รีดให้ยางมันแบบว่าเรียบๆลงนะครับผม
เพื่อมันเขาบวกไง
เพื่ อจะแบบว่าให้มันแบบลงแต่ให้มันถอดโบกออกง่ายนะครับเคลื่อนว่าบั้งไฟถอดโบกนะครับ เหล้ามันจะหลุดออกมา แล้วก็จับเอาแต่โบกกับหางนะครับ
ไอ้โลบ่จับ
ให้โลกบ่จับด้วยครับ
รีดแล้วแล้วก็
คือ
ตัดออกตัดหัวออกนะครับ
เออไฟอย่างเงี้ยบาด เห็นแต่ไฟเฮ็ดเงี้ยบาด กระดาษเท่าไรกระดาษ
ไฟหัวปูดากรีบ
กระดาษเท่าไรก็เอาเท่านั้นดีตัวนี่ไฟมา
สูตรมัน สูตรหัวปูดากรีบเวลาเข้าโบถอดโบ
กระดาษ
แตกคู่
กระดาษเงี้ยมันเม็ดเม็ดเม็ดเลยนี่บ่
นี่แหละครับ ขั้นตอนต่อไป
ความสวยงาม
ใส่
ว่ามัน
เทปหนังไก่นะครับ
คนจังไรเอากาวมาหยอดดากอยู่ ได้สูตรมัน
เทปหนังไก่พัน
ถ้าลงจับเองก็หาทำลงจับยิงไปยิงมา
เออจับวางยาได้มัน
พันเพื่อจะให้มันเมือนนะครับเพื่อจะให้มันถอดโบกออกง่ายๆนะครับผม
อ้อได้ อ้อได้เอ
สลัดเหล้าออกปุ๊บเหลือแต่โบกกับหางลงมา
อย่างได้ราคา50ตัว
อย่างได้ละ 50
ตัวใหญ่ใหญ่ตัว เขียนพาไปไปถึงทางความแห้ง
ว้า
เออ
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ผมบ่บอกเจ้าของย่างราคา50นะ
มันไม่ยาก
เฮ็ดไว้แล้ว เฮ็ดไว้แล้วนะครับผมเด้อย่างอร่อยครับ
ครับผม โอเคแล้วนะครับอันนี้คือว่าเดี๋ยวจะให้เบิ่ง ส่วนหางกับส่วนหัวนะครับว่าเป็นจั่งใด นะครับผมอันนี้ก็แล้วนะครับเป็นบั้งไฟแล้วครับผม นี่ครับผมถ้าแล้วพร้อมหางมันจะเป็นจังซี่นะครับ นี่ครับที่ว่าเอื้อนบั้งไฟถอดโบกเพราะหยังขึ้นไปแล้วนี่มันจะถอดออกปึ๊บออกจังซี่นะครับผมปึ๊บจังซี่ นี่คือครับหางผม อันนี้หัวมือใส่แล้วบ่
บ่
เดี๋ยว หางนี่ครับผมเฮ็ดแล้วเนี่ยก็ท่วงแล้วก็ลองไปซิดเบิ่งครับผม ถ้ามันลงพอดีแล้วเนี่ยก็เอานะครับผมถ้ามันลงทั้งหัวเนี่ย
เพราะว่าสูตรผมบ่ต้องซิดครับผม
ก็
เอาโบกได้เลยครับผม
ถ้ามันลงทั้งหางก็เอานี่ติดข้างบนนะครับผมมันลงทั้งหัวก็แกะอันนี้ออกนะครับผม ก็ถ้ามันลงพอดีแล้วก็ได้ครับ หัวอิหยังเหรอเสียงไร แล้วก็จะมีแบบว่าใส่มือนะครับ เฮ็ดผมสาธิตนะ ใส่ละ ใส่มือเดี๋ยวสิสาธิตให้เบิ่งนะครับ
สาธิตคล้องจันทร์
นี่พวก นี่ครับใส่มือใส่ถุงจังซี่นะครับแล้วก็ พัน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 จังซี่นะครับพันจังซี่ เวลาจะจูดนะครับ แล้วก็เอาใส่ลงในโบกใส่ในนี่ ใส่ลงในนี่ เพื่อที่จะให้มันแบบว่าไหม้ตัวนี้แล้วก็ให้มันทางบั้งไฟออกมานะครับ แต่ทั้งหัวนี่ก็แกะออกนะครับเพราะมันขึ้น มือนี่มันไหม้มือขึ้นมาหอดหัวนี่ ตัวนี้ก็ต้องแกะออกไหม้มาหอดหัวแล้วมันจะทูใส่นี่แล้วก็ทูใส่ในโบกนะครับผมมันก็จะดันโบกออกมา แล้วก็มันจะลอยลงมาจังซี่ครับผมมันก็จะเหลือแต่หางกับโบกลอยลงมาจังซี่ครับนี่แหละครับผมลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ขอบคุณครับ ปิดเลย